พี่ตั้งบอกมือหน่อย
อีตันอยู่ที่ไหนครับ
ที่ภาสาร
จังหวัด
จังหวัดนครสวรรค์
โอ้โห เยี่ยมเลย
ตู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 
ภาษามาจากคำว่าอะไร ภาษามาจากคำว่า พระ พระอะไร
มาม่าป้าป้าอุ้มดูให้หน่อย
เอ อภาษาน สวัสดีครับ วันนี้อีตันจะมาเที่ยวที่ภาสาน อยู่จังหวัดนครสวรรค์เนาะ
นี่มันสไลเดอร์เลย
โอ้เหมือนสไลเดอร์เลยเหรอ ไป โอ้โห สวยงามยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ ตอนเช้าเนาะเรามาถึงที่นี่ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้านะคะ ก็ยังไม่ค่อยจะมีคนนะคะ อากาศสบายๆเลยค่ะ ภาษาเนาะ มาจากคำว่าภาษานะคะ จะเป็นการรวมตัวกันระหว่าง ผสมผสานกันระหว่างคนสถานที่และเวลานะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ โอ้โห อีตันอยู่ที่ไหนครับ
จะเจอทางเข้าแล้วนี่ไง
ไหนทางเข้าตรงไหนครับ โอ้เป็นอุโมงค์เลย
งั้นเราเข้าไปกันนะ
ดูสิ
หลูก็ไปดู
โอ้เดี๋ยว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 เข้าไปพร้อมกันนะ เคลียร์ไหมเอามาดูตรงนี้ก่อน มาดูแม่น้ำ มาดูแม่น้ำกันลูก
โอ้หนูจะตกปลา
นี่มาดูแม่น้ำสองสี นี่แม่น้ำสองสีแม่น้ำไม่เหมือนกันนะ
ไม่มีเรือ
โอ้เรือ
หนูจะลงบันไดไป
น้ำนี้สีอะไรน้ำฝั่งนี้สีอะไร
สีน้ำตาล
ฝั่งนู้นล่ะ
สีเขียว
แล้วตรงนี้มันผสมกันเป็นไงบ้าง
นี่ จุดบรรจบกันของแม่น้ำ
สองสีเลย
แม่น้ำสี่สายมารวมตัวกันตรงนี้นะคะ เป็นแม่น้ำปิงวังยมน่านเนาะ
ผมดูไม่สุดเลยนะ
ตัวกันเป็นแม่น้ำอะไรนะ
เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
วันนี้มันโค้งมากมั้ง
จุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ตรงภาษานนะคะ เขาก็จะจะทำแนวเป็นเส้นโค้งนะคะ อ่า เป็นเส้นโค้งนะคะ เหมือนกับ สายน้ำนะคะ ที่ไหลมาบรรจบกันนะคะ
ขึ้นด้วยเย้เย้
ไปแล้วครับ มาแล้วครับ เราจะเข้ามาในอุโมงค์กันแล้ว โอ้ อุโมงค์ในภาสาน อีตันอยู่ที่จังหวัดเลยครับ
โอ้ สูงมากเลยที่น้องรีบมาเลยเนี่ย
จังหวัดนครสวรรค์ ว้าว
โอ้สูง
สูงอ่ะเดินไปเลยลูก
มา มันสูงแต่ก็ไม่ได้ฉันก็ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ
จับมือมามาแล้วล่ะ ว่าไป
อืม ป้าอยู่ไหน
ไปอยู่นั่น
ป้าอยู่นั่นน่ะ เห็นเปล่า
เราต้องลงไปไหม ฉันจะไปทางไหนฮะ
อ่ะมาข้างบนนี่ลูก
โอ้มาม่าไปสิ
ไป
เดี๋ยวยกนะ
เห็นไหมเห็นไหม โอ้
ป้าระวังด้วยนะ
ขึ้นมาสูงเลย
สะพานไม้ มัน มันทางขึ้นมันมันสูงไปถึงไหน
นี่ไงที่อีตันเดินขึ้นมาเมื่อกี้เห็นปะ เฮ้ยเลี้ยวโค้งนั่นเลยอะ
น่ะมันไปต่อ
อ่ะเราไปต่อเนาะ
มันไปต่อ วางโทรศัพท์อยู่นะ
ครับ
จะมีช่องอยู่ตรงเนี้ย
นี
โอ้
่
ทางลงเร็ว แล้วเขาจะไปทางไหนอ่ะเขาจะไปทางไหนดีอ่ะ
ไปทางไหนดีตั้นไปทางไหนดีครับ
โอ้ ต้องไปทางนั้นค่ะ
อ่าทางนี้ใช่ไหมไป ทางขวา
ต้องลงไปทางนี้ที่เราจะกลับบ้านเรา
อุ๊ย นี่เป็นสัญลักษณ์เหมือนแทนสายน้ำเนาะ มาประจบกันนะคะ
ไหนอะ
นี่ไง
ตรงไหนอะ
น้ำน้ำทางนู้นกับเนี่ยน้ำไหลจากทางนู้นกับทางนี้ไปไหลประจบกันเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่นี่ไง นี่ตั้งเจอทางออกแล้ว
อ่าแม่น้ำปิงวังยมน่าน
นี่ไง โอ้
โอ้โห
นี่ตรงนี้
โอ้เดินออกมาตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้
ไป
ตรงนี้ระวังโดนหัวนะ กระโดดสูง
ตั้นเดินลงไปดูเลยครับอีตั้นอยู่ที่ไหนลูก
ไปดู โอ้นั่นไงป๊าป๊าออกมาทางนี้
นั่นไงนั่นไง อยู่ที่ป้ายอะไรนะ ป้ายบอกว่าพาอะไร พาสาร
โอ้มาดูมาดู
พาสารมาจากคำว่าผสานนะคะ อาคารสัญลักษณ์ต้นน้ำ แม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โห
มีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ ให้สักการะด้วยเนาะ อีตั้นกลับมาแล้ว ตั้นกลับมา
เต้นไปตรงนี้ด้วย
ว้าว
นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ มามาตรงนี้ไหม
ตรงไหน มีคนตามหาป๊าป๊ามาแล้วครับ เจอเด็กหลงทางหนึ่งคน
ป้า มามา
ป๊าป๊ามาม่าอยู่ไหนครับลูก
อีจะไปบอกคนอื่นป้าป้าป้ามามาไปไหน
อ๋อ ไปถามคนอื่นใช่ไหมลูก
เย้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 
หนู หนูเจอป๊าป๊ามาม่ายังครับ
เหนื่อยยัง
หนูเจอป๊าป๊ามาม่ายังครับ
อีหนูขึ้นทางเนี้ย
ใช่ แล้วหนูเจอป๊าป๊ามาม่ายังครับ เจอยัง
ดูที่จะโดนไหม ทางนู้น
เอาละครับ
โอ้
นี่ออกมาเจอแม่น้ำแล้ว ปิงยังวังยมน่านมารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
อุโมงค์ นี่อุโมงค์
ไหนครับ
ดูนี่อุโมงค์
โอ้ ตัวนี้เป็นอุโมงค์เนาะ อุโมงค์พาสารเนาะ
อุโมงค์ไม่เนาะ จากสองด้าน
นี่เป็นด้านนอกนะคะ
ยังไม่เคยมา
อีตันโบกมือหน่อย อีตันโบกมือหน่อย เอาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา ตั้นไม่ลื่นลูก ไม่ใช่สไลเดอร์
ไรเดอร์ย่าเหรอ
ไปเราจะกลับกันแล้วนะ อ้าวเร็ววิ่งเร็ว ลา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 เย้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วอย่าลืมมาเที่ยวพาสานกันนะคะ